ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Fisch ทาง map Fisch นะครับได้มีอัปเดตนะครับ collab กับ LEGO นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยมาหาเจ้า เอ็น พี ซี Big Ford ได้ที่เกาะมูสวูดที่โลกหนึ่งนะครับ จะอยู่ทางด้านขวาเนาะ ก็ที่เขาแจกนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับเบ็ดสองนะครับเรือ แล้วก็สามนะครับจะมีพวกเมกาโลดอนแล้วก็ปลาเลโก้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมารับเบ็ดเลโก้ได้นะครับที่ เอ็น พี ซี Brickford Master Sun ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคุยไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะให้ quest Capture นะครับปลาทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ ให้มาส่งที่เรือ Brickford ที่นี่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอีเวนต์มาแล้วเนี่ย ก็คือจะขึ้นตามข้างบนนี้เลยนะครับ ว่าเลโก้พู spawn ที่เกาะสเตติลนะครับ แล้วก็การที่เราจะ spawn อีเวนต์ให้เกิดเนี่ย ก็จะมีสองอีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์ปลาเลโก้แล้วก็อีเวนต์เมกาโลดอนเลโก้นะครับ โดยที่เราจะ spawn ได้เนี่ย เราต้องมีโทเทมหมอกกับโทเทมฝนเหมือนเดิมเลยเนาะ เราก็ใช้สลับสลับไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เมกาโลดอนนะครับ ที่เกาะ Sunstone Island เราก็ไปที่เกาะ Sunstone Island เลย ผมจะไปตกเจ้าเมกาโลดอนก่อนแล้วกันเนาะ ผมแนะนำว่าให้ Enchant เบ็ดมาหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เบ็ดเปล่าๆเนี่ยอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าใครมีฝีมือมากพอเนี่ยก็ไม่ต้อง Enchant ก็ได้เนาะ ไม่ก็ใช้เหยื่อนะครับ ค่า Resilience สูงๆหน่อย ผมใช้เป็นเหยื่อหัวฉลามแล้วกันเนาะ ผมก็ค่อนข้างชอบอีเวนต์นี้พอสมควรนะ เพราะว่าเขาเลือก collab ได้ดี collab กับเลโก้ ซึ่งแบบว่ามันเป็นปลาเลโก้แล้วดู create ดี ก็สำหรับเจ้าเมกาโลดอนเลโก้นะครับ เวลาเราตกได้เนี่ยก็จะติดลบอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดิ้นมากๆเลยเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ แนะนำให้ไป enchant สักนิดนึงนะครับ หรือว่าใช้เหยื่อล่อที่แบบว่าเพิ่มค่า resilience เยอะๆหน่อย ก็เมื่อกี้นะครับผมตกได้เจ้าเมกาโลดอนเลโก้มาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมไปตกนะครับ ผมใช้เบ็ดธรรมดาเลยไปตกเนี่ย น้องค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับ แล้วก็ตกได้ยาก แล้วตอนนั้นผมบวกกับใช้เจ้า Instant Catcher ด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้เจ้าปลาเนี่ยดิ้นมากๆเลย ก็เพื่อนๆก็ไปลองตกกันดูนะครับ ว่าตัวเองไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไปลอง Enchant ดูเนาะ ก็นี่ครับสำหรับ Lego Pool ก็จะประมาณนี้ เขาก็จะบอกเนาะว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง ก็ quest ของเราต้องตกปลา Brickford Brick Brickford นะครับ ให้ครบ สิบหก ตัวเนาะ แล้วผมก็จะใช้เป็น Instant Instant Catcher แล้วกัน เราก็ต้องตกให้ครบเนาะแล้วเราก็เอาไปให้ ที่ quest นะครับ ตรงเกาะมูสวูด ตอนนี้ผมก็จะกอไปเร็วๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนผม ตกครบแล้วเลยเนาะ เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้ที่สมุดปลานะครับ ว่ามีปลา limited fish เนี่ยที่เราตกได้เนี่ยมีอะไรแล้วบ้าง เราก็ต้องตกให้ได้ครบ สิบหก ตัวแล้วก็เอาไปให้เขาเนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ตกปลาทั้งหมดได้มาแล้วนะครับ ก็สำหรับปลาที่ตกยากที่สุดก็จะเป็นเจ้าหมึกนะครับเทนทาบิกนะครับ เพราะว่าเจ้าหมึกเนี่ยค่อนข้างที่จะตกได้ยากแล้วก็ จะติดลบ progress speed นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถ้าเราได้ครบแล้วเราก็กด E ที่ เอ็น พี ซี เลยเนาะแล้วเราก็คุยกับเขา ก็ถ้าเราได้ครบนะครับ เราก็จะได้เรือ อาร์กติกมานะครับ เป็นเรือเลโก้เนาะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็น่าจะเป็นเรือลำนี้แหละเนาะที่เราได้มา ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย